สวัสดีครับในคลิปนี้จะพาไปเอา 2 วิชานะ จะมี ghostly step กับ Guardian Palm นะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็ มาเอา ghostly step ที่ ตลาดผีก่อนนะ มันต้องเข้า dungeon ของตลาดนะ พอผ่านมันก็จะได้เองนะ วันนี้มันไม่ยากครับ แต่มันยากตรง puzzle ตรงกระโดดนี่แหละ ในคลิปนี้ผมจะไม่ตัดถี่แล้วกันนะ เผื่อสำหรับใครที่เล่นไม่ผ่านก็ดูเป็นแนวทางการกระโดดแล้วกันนะสำหรับวิชาแรกนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นวิชา Guardian Palm อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะ มันแค่หาตำแหน่งให้เจอแล้วกัน มันจะอยู่ด้านบนของ map ตามแผนที่เลยนะ เราทำภารกิจไปมันเป็นเหมือนเล่าเรื่องซะมากกว่านะ ให้เราไปทำพิธีนู่นนี่นั่นทำ mission เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เดินเนื้อเรื่องเล่าเรื่อง พอผ่านแบบเขาเรียกว่าผ่านตรงโซนที่มันต้องผ่ากองไฟนะเราก็จะได้วิชามานะครับ อันนี้ได้ไม่ยากนะ เป็นเหมือนวิชาแจกนะ ให้เสพเนื้อเรื่องซะมากกว่า แต่ที่น่าสนใจมันคือหลังจากที่เราได้วิชามาเนี่ย มันจะมีเทคนิควิธีการใช้อยู่นะครับ
Form to void. Wake, finally.
สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิธีใช้ skill ฝ่ามือยูไลนะ ผมเพิ่งไปได้มาเนี่ย ก็ไปนั่งแอบดูแป๊บหนึ่งว่ามันใช้ยังไงนะ ก็เพราะว่า skill มันเนี่ยนะ มันจะมีอยู่2 phase ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่ะ มันจะมี phase ที่เป็นกระโดด กระโดดแล้วทุบเนี่ยที่เขาบอกว่า Smite on the ground เนี่ย ถ้าเกิดว่าความสูงถึง 3.3 ถึง 5 เมตรเนี่ยมันจะอัปเกรด skill เป็น Lamp Light นะ ก็คือปล่อยฝ่ามือลงมานั่นเองนะ ถ้าเราใช้ที่พื้นมันจะเป็นตีธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดใช้บนอากาศมันถึงจะได้นะ ก็จะสรุปนะครับ คือการใช้จะมี 2 แบบใช่ไหมแบบปกติก็คือใช้แบบเท้าติดพื้นนั่นแหละ มันก็จะเป็นท่าฝ่ามือนะ เป็นกระบวนท่าฝ่ามือ กับใช้แบบกลางอากาศใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนฝ่ามือยูไลนะ เหมือนในหนังลงมาที่เป็นทิ่มลงมา ทีเนี้ยการใช้แบบกลางอากาศเนี่ยมันแยกย่อยได้อีก 3 แบบนะ ที่ผมไปวิจัยมา ที่ผมไปลองทดลองมา การจะใช้ท่าฝ่ามือกลางอากาศแบบแรกก็ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือไป adapt ใช้กับ Cloud Step นะ ใช้ Cloud Step พุ่งเข้าไปตัวเรามันจะลอย แล้วเราก็กด skill อันนี้ใช้ได้เลย แล้วก็หวังผลได้ด้วยนะ แบบเห็นๆเลย ต่อมานะครับจะเป็นแบบที่ 2 ก็คือเรากระโดดแล้วกด cancel animation เพื่อให้ใช้ท่าได้นั่นเองนะครับ ไอเกมนี้มันกดกระโดดแล้ว มันใช้ skill ไม่ได้นะ กดหนึ่งอ่ะกดกระโดดแล้วมันใช้ไม่ skill ไม่ได้นะ เงื่อนไขของการใช้ skill ปุ่ม ALT คือเราต้องกดตัว Q นะครับ ถ้าเรากดตัว Q เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ ผมกดตัว Q แล้วเนี่ยมันจะถึงจะใช้ได้นะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีใช้ที่แบบสวยๆกัน คือเงื่อนไขมันเป็นอย่างนี้ครับ เราจะใช้ skill ตรง ไอ้ skill กำลังภายในของเราได้นะ พวก Mystic Art ได้อะ กลางอากาศอะมันต้องกดตัว Q นะ คือเหมือนเริ่มโจมตีนั่นเอง เดี๋ยวผมจะใช้ดู ผมจะกระโดดสูงๆนะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เราก็จะใช้สวยๆได้นั่นเองนะ อันนี้เป็นวิธีใช้นะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ คือใช้ทำ damage ศัตรูไม่ได้หรอก แต่เท่เฉยๆนะ เป็น cinematic เฉยๆ ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเงื่อนไขการใช้ skill กลางอากาศได้คือเราต้องกดตัว Q นะครับ อันนี้ก็คือผมมา adapt ใช้กับท่าวิชาตัวเบานะ แล้วเราก็กดตัว Q กลางอากาศใช่ไหมก่อนที่เราต้องรีบกดนะ ก่อนที่ตัวเราจะลงพื้นอ่ะ แล้วเราก็กด skill ฝ่ามือ เราก็ได้ action สวยๆ เหมือนในหนังมาถ่ายเป็นคลิปเท่ๆ อย่างนี้นะ <laughs> อันนี้ใช้จริงไม่ได้นะ ใช้เท่เฉยๆ ก็ใช้จริงได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ผมเอาเท่ไว้ก่อนนะ <laughs> ก็ไปลองฝึกใช้กันดูนะครับ อันนี้ผมก็มา adapt ใช้กับวิชาตัวเบาอีกอันหนึ่งนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ